ส่งฟ้อง สิบสี่ผู้ต้องหาเว็บพนันมินนี่ลูกน้องบิ๊กโจ๊กโต้ข่าวถูกฟ้องเชื่อถูกดิสเครดิต ศาลอุทธรณ์ยกคำร้องอานนท์ขอประกันตัวครั้งที่ห้าชี้พฤติการร้ายแรงวันนี้นะสิบเก้ากุมภาพันธ์ คงต้องตายในคุกแน่ๆเลยศาลไม่ให้ประกันตัว ตายในคุกแน่อานนท์ จอเอาผิดพันตำรวจเอก สุรเชษฐ์หักพานบอกปล่อยสำนวนออกสื่อดิเครดิต เขาแบบว่า เขาบอกว่าเลื่อยตัดเตะขาไม่ให้เป็นผบตร สุรเชษฐ์หักพาน เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปกิน ไอ้ ซื้อมาจาก เกาะเกร็ด แม่ค้าที่นั่น เขาบอกว่า เดี๋ยวนี้เกาะเกร็ด ขายไม่ดี คนมันไม่ไปที่นั่น เพราะว่าเดี๋ยวนี้ในห้างนะ มันก็จัดงานอ่ะ จัดงานเนาะ จัดงานบ่อยมากเลย เอาสินค้าเนี่ยเนี่ยดูถึงเนี่ย เห็นไหมขนมชั้น เนี่ยทำซะสวยงามเลย ให้คุณผู้ชมดู ทำซะสวยงามเลย แล้วดูนี่สิ สวยไหม ทำซะสวยงามเลยคุณผู้ชม แล้วดูนี่สิ เป็นขนมชั้นนะ ดูสิคุณผู้ชมว่าเขาเก่งขนาดไหนเดี๋ยวนี้ ทำซะสวยงามแบบนี้เลยอ่ะนี่เป็นขนมชั้น อืม อร่อยด้วย หวานหอมอร่อยด้วย อืม แล้วขายถูกด้วยเนี่ยยี่สิบบาทสี่อัน ไอ้ที่ตลาดปู ที่พวกโง่ๆไปเก้าคิวอ่ะ ไม่สวยไม่น่ากินเลย ขายชิ้นหนึ่งแปดบาทอันนี้ชิ้นละห้าบาทสวยงาม อืม ดูสิ ค่าน้ำ ขายที่ท่าน้ำปากเกร็ด ท่าน้ำปากเกร็ดเนี่ย แต่เขาขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ เนี่ยคุณผู้ชมดูสิเนี่ยกล่องหนึ่งเนี่ยมีสี่ชิ้นยี่สิบบาท สวยไหม เนี่ย คุณผู้ชมดูสิ แล้วขนมที่ตลาดผูคนไปเข้าคิวเข้าคิวทำไมอ่ะเนี่ย เกาะเกร็ดมือ ท่าน้ำปากเกร็ดมือ เนี่ยคุณผู้ชมดูสิ ไปเที่ยวเลยท่าน้ำปากเกร็ด อ้าปากเลยอ้าปากเลยหอมด้วยอร่อยด้วย อืม ท่าน้ำปากเกร็ด กล่องหนึ่งเนี่ยยี่สิบบาทมีสี่อัน แต่เขาขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ เจ้านี้ทำอร่อยกว่าด้วยมันหอมแล้วมันสวยงามเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมดูเนี่ย อันนี้ขนมชั้นนะ อ้าปากอ้าปากเนี่ยอันละห้าบาทคุยหล่นเลย อ้าปากจ้ะอ้าปากอุ้ยคุยหล่น <laughs> เอ๊ะ สุดยอดเลย สุดยอด อันนี้ซื้อจากเกาะเกร็ดมันไม่หวาน มันทำเป็นดอกกุหลาบน่ารักอะแต่มันไม่หวาน ก็มันไม่เหนียวมันหนึบมันมันเละๆ อันนี้เจ้านี้อร่อยกว่า เจ้านี้อร่อยกว่าเนี่ยคุณผู้ชมดูสิ อืม หวานหอมอร่อยมาก อันนี้แม่ซื้อข้าวต้มน้ำวุ้นมา มาต้มน้ำวุ้น อืม อร่อยมาก มีความสุขมากมีความสุขมากมีความสุขมาก มีความสุขมาก ใช่เป็นตัง เนี่ยซื้อจาก ท่าน้ำปากเกร็ด ท่าน้ำปากเกร็ดอ่ะ หอยทอดก็อร่อย ผัดไทยก็อร่อยขนมผักกาดก็อร่อยแล้วก็ไอศกรีมน้ำใสไอศกรีมมะพร้าวน้ำใส ไม่มีกะทิ อร่อยมาก ประทับใจเลยอ่ะกินแล้วประทับใจเลยคุณผู้ชม กินแล้วประทับใจ เมื่อวานไปเที่ยวเกาะเกร็ดสนุกมาก <laughs> ขนาดตากล้องเป็นผู้ชายมันยังบอกสนุกเลยตากล้อง บอกแม่ผมสนุกมากเลย ตากล้องบอกผมสนุกมากเลย เช่าเรือไปกลับสี่ร้อย เพราะว่าจริงๆมันนั่ง ไปนั่งที่วัดสนามเหนือแต่ว่า สี่เดือนก่อนที่แม่ไปอ่ะ แล้วมันจะตีตากล้องมันตะโกนด่าท้าทาย แล้วเราไปฟ้องเจ้าอาวาส มันไม่เปิดประตูออกมาเจ้าอาวาสแก่ๆนอนกลางวัน แล้วมันฟังแล้วมันไม่พูดอะไรด้วยนะ ฉันก็เลยมาขึ้นรถแล้วล็อกประตูรถแล้วโทรเรียกตำรวจเลย รอจนตำรวจมา เขาบอกสยบหนุ่มคลั่ง มีดฟันพี่สาวชิงปืนเพื่อเขจะยิงพี่ชายแต่กระสุนด้าน ตำรวจล้อมจับวุ่น จ้า ฝากขยับหน่อยนะลูก บิ๊กโจ๊กยั่วมากคุณผู้ชม